เรื่องของแผนแม่บทพัฒนาฟุตบอล ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยจะคิดกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในนโยบายที่ทางสมาคมเขาจะทำนะฮะนั่นก็คือเรื่องที่จะใช้โมเดลของกาตาร์
ครับ อือฮึ
นะครับกาตาร์เนี่ยก็คือเขาใช้วิธีคือส่งทีมเยาวชนทีมชาติในแต่ละชุดไป เขาก็ใช้เหมือนกับว่านักเตะที่อายุน้อยๆ
อืม
ส่งไปแข่ง
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าไปสร้างกระดูก
อ่าฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าสร้างไปเรื่อยๆก็โอเค
แอสแอสปายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อะไรประมาณนี้ก็คือส่งไป สร้างไปสร้างไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าปีต่อไปก็เอาเด็กพวกชุดนี้เป็นหลักแล้วก็ส่งไปอีก
อืม
นะฮะส่งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะชนะ
ครับ
นะฮะซึ่งตรงจุดนี้เขาบอกว่าสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยก็จะทำแบบนั้น
อือฮึ
นะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าแฟนฟุตบอลเนี่ยจะคิดยังไง
คือปัญหาคือกาตาร์เขามีผลงานแล้วนั่นคือแชมเปี้ยนคัพ
ใช่ใช่แต่ของเราเนี่ยนะก็ต้องดูนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวกาตาร์โมเดลบางทีมันอาจจะมาใช้กับเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันเพราะว่าถ้าส่งเด็ก
<laughs> ครับพี่ อืม อืม
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำได้
ครับ
เขาก็จะส่งเขาแบกอายุนะแต่ว่านั่นก็คือเด็กเขาเก่งด้วยแต่ของเราเนี่ยต้องดูว่าถ้าเด็กอายุน้อยแล้วเราเองยัง
แบกอายุเขาชอบแบกอายุ อืม อืม ลองดิ <laughs> ลองไปเล่นอาเซียนดิ
เออยังไม่เก่งขนาดนั้นแล้วเราโดนต้อนเนี่ย
ครับ โอ้โห
เขาจะว่ายังไง
นั่นนี่ฮะ
แฟนฟุตบอลเองก็ต้องก็ก็ก็คงจะต้องรอดูกันละนะฮะว่ามันจะ
ครับ
work หรือไม่ work เพราะว่าถ้าดูกันแค่
อืม
ครั้งสองครั้งเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะไม่
อืม
work แน่ๆ
ครับ
นะฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็มีโอกาสจะโดนเยอะ
อืม
ในขณะที่โควต้าของเอ่อปรีโอลิมปิกพวกเอเชียนเกมพวกซีเกมที่ส่วนใหญ่เขาจำกัดอายุไม่เกินยี่สิบสาม
อือฮึ
โควต้าอายุเกินเขาก็จะมีให้ถูกไหม
อือฮึ
ในฝ่ายจัดการแข่งขัน
มีให้อยู่ที่ว่าแล้วแต่
อ่าแต่ก็บอกว่าสมาคม สมาคมบอลบอกว่า
ไม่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 มีเหรอไม่ไม่ไม่ใช้ใช่ไหม
ไม่มี จะไม่ส่ง จะไม่ใช้จะไม่ใช้เลยคือจะใช้เด็กล้วนๆอะไรประมาณนั้นเขาบอกว่าก็จะใช้ลักษณะแบบนั้นนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เอามาฝากกันแล้วก็ต้องถามแฟนฟุตบอลไทยว่าโอเคกันไหมนะฮะกับเรื่องแบบนี้นะฮะเพราะบางคนเพราะบางคนเองก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็
เหมือนกับคราวซีเกมอะนะ เก็ตไหม ไม่ดีมั้งพี่โยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออมันเหมือนว่าเฮ้ยเอาไปโดนต้อนเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออเนาะ เออ
แล้วเราเราจะถูกขยับลงมาแบบจากที่หนึ่งอาเซียนเนี่ยอาจจะหล่นลงมาเป็นอันดับอันดับอันดับถ้าเกิดเราแพ้บ่อยๆหรือเปล่า
ครับ อืมอืมอืม ใช่
นะแต่ไอชุดใหญ่นี่เขาบอกว่าเหมือนเดิมนะแต่ไอชุดเล็กเขาจะทำแบบนี้
อืม อืม
นะครับ